บ่น่าเชื่อเนาะว่าเฮาสิมาพ้อกัน คนตั้งว่าจักล้านพอปานว่ามีผู้มาสุขอยู่ใส ให้เฮาเว้าจาให้ถึกชะตาถึกใจ จนตกหลุมความหักแล้วขึ้นบ่ได้งึดใจอยู่เด้นอ ว่าโอละนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าหักเฮาที่เกิดที่ก่อกะย้อนว่าย้อนว่า ย้อนบุญพลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ่อ หูสึกคือกันอยู่เนาะคือหักที่รอที่ฝันให้บุญพลา พา หัก ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตายได้สำนีก็พอ ว่าโอละนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อกะย้อนว่าย้อนว่า ย้อนบุญพลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ่อ หูสึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝันให้บุญพลา พาฮักให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตายได้สำนี ก็พอ
เอาเซ
โอ้ย
เอาเซ
โนด
มานิ่งๆเลยนะสบายๆเป็นยังไงบ้างครับ
โนดได้เคยอยู่กับพี่ตั๊กเนาะ
ใช่ครับ
คือโนดอะตอนที่ตั้งแต่อยู่กับพี่ตั๊กแล้วโนดจะเป็นคนแบบว่าผีเข้าผีออกจำได้ไหมลูก
จำได้ครับ
โดนพี่ตั๊กด่าตลอด
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้ร้องดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ร้องไม่ดีอะไรเงี้ยวันนี้สมาธิดีมากเลยอะคือรู้เลยว่าโนดอยู่กับเพลงแล้วรู้เลยว่าโนดชอบเพลงนี้มากมันทุกอย่างมันเลยอินอะไรเงี้ยสมาธิดีอินและสถิตอยู่กับเพลงมันเลยออกมาดีวันนี้ไม่มีอะไรที่พี่ตั๊กจะติโนดได้เลยนะลูกแล้วโหยิ่งโนดใส่เครื่องแบบมาอย่างนี้โห
โอ้โห
เท่นะเท่นะ
โอ้ยิ่งหล่อไปแบบออร่าจับเลยลูก
ทำไมต้องเปลี่ยนเสียงพูดขนาดนั้น
ทำไมจะไปพูดมันหัวแง่หรือไงฮะ
ยังรักกันดีๆสิเขาทะเลาะ
ไม่
สบายใจแล้ว
คุณสองคนไม่ควรมาทะเลาะกันคุณสองคนควรรวมตัวแล้วมาด่า ถ้าพูดกับภาษาเข้าใจง่ายๆเลยนะ เสียงเหมือนแผ่นเลยเว้ย
เนอะ
ความหมายของคนฟังทั่วๆไปเสียงเหมือนแผ่นเลยเหมือนเทปอะ
ดี
ย่อนว่าย่อน ว่าอีกคำนี้เพราะมากเลยนะ
หยอดได้แบบหวานเยิ้มเลยอะ
พี่ตั๊กแต่กลับมาครั้งนี้ผมว่าเสียงเขาพุ่งมากกว่านะเสียง
เนอะ
เขาอาจจะแข็งแรง
เขาอะเสียงมันแข็งแรงและความชัด
เขาไปออกกำลังกายไงเป็นทหารไง
เฮ้ยเป็นทหารไง
อ้าวฟังพลมาโนดไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้ต้องมาฟังดาวของผมว่าไม่รู้วันนี้จะร้องดีขนาดไหน หล่อจังน้องจ๊ะจ๋าครับ
โอ้โห ได้รับคำชมไปเต็มๆเลยนะเนี่ย คุณมาโนดบอกเลยว่าคุณจ๊ะจ๋างานหนักแน่ๆ แล้วเพลงอือหือหล่อจัง ในเวอร์ชั่นคุณจ๊ะจ๋าจะเป็นยังไง ช่วงหน้าห้ามพลาด
แฟนขึ้นมาบนเวทีมาเขาอยากคุยอะไรด้วยมา
ย้อนว่า ย้อนบุญพลา เด้เนาะพาเฮามาพบพ่อ หูสึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝันให้บุญพลาพา ฮัก